มันร้อนอย่างนี้ว่าประเทศไทย
เขาว่ากาแฟเย็นที่สั่งได้แล้วครับ
โอ้ทำไมมันเหลือแค่นี้อะ
ก็ชงไปชิมไปไง
โอ้โหตายแล้ว
<laughs> เหลือแค่นี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊หายไปไหนมาทั้งวันเนี่ยเพิ่งจะกลับมา
ก็จะ
อ๋อ ก็เมื่อคืนฉันไปเที่ยวกับเพื่อนมานะสิ
อ๋อ
เฮ้ยโปรโมชั่นเลิศมากเลยอ่ะ บอกว่าผู้หญิงไปสามให้เหล้าฟรีสองขวด นี่สภาพกูเลยเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ย
โอ้
ฟ้างฟ้าง
อะไร
เมื่อคืนมันวันเข้าพรรษา
เออ
แล้วร้านที่ไหนเขาเปิดให้บริการนะเจ๊
นั่นนะดิแล้วยิ่งมีโปรโมชั่นชักจูงใจแบบนี้นะเจ๊ร้านผิดนะครับ
เออ เฮ้ย ผิดด้วยเหรอ
ผิดสิครับ
ผิดครับ
แล้วอย่างนี้ร้านที่ให้บริการผิดหรือเปล่าคะ
เนื่องจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนไทยบาดเจ็บล้มตายพิการ ดังนั้นเพื่อคืนความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติ พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงห้ามมิให้ผู้ใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยวิธีการลดแลกแจกแถม และกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือวันมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุก หก เดือน ปรับ หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ